สวัสดีครับพี่น้อง พอดีกำลังสินอน ผมสิพาไปเบิ่งมหกรรมแห่งคางคก อันนี้อยู่ในกรุงเทพเด้ อยู่ใน อ่า เจริญนคร สามสิบสี่ ผมสิพาไปฟังเสียงมหกรรมของคางคก ผมสิพาไปเห็นโตนำ ไป ไปเบิ่งกัน นอนบ่หลับพี่น้อง นอนบ่หลับ อันนี้เวลาจักโมงแล้วฮึ ประมาณ นี่ ตีสอง ฟังเสียง ไป ผมสิพาไปเบิ่งมหกรรมของคางคก ขี้คางคากบ้านเฮา <laughs> โอ้ ปวดหัว ไป ไปเบิ่งครับ หลายอีหลี โอ้ นั่น ตัวแรก ถุงมา ถุงมาดิ เยอะจริงคางคก <laughs> โคตรเยอะเลยพี่ ผมจับออกจาก จาก จากตรงนี้อยู่ เยอะมาก อืม มันได้ยินเสียงห้องมันก็เงียบมึงนี่ <laughs> โอ้โห นี่ไง เอ๋ ตัวนี้มันดังดี
มันผสมพันธุ์กันไงนั่นแหละ
โอ้โห ครับ เป็นพันตัวแล้วมั้งผมว่าเนี่ย หอยออดออด ดู ฟังเสียงเอา เยอะมาก นี่ เสียงดีอยู่นี่ ตัวเสียงดีอยู่นี่ นี่ไง เสียงดีใช่ไหม อืม เสียงดีมากใช่ไหมตัวนี้ จะไปอยู่ไหนวะ เสียงดี ตัวนี้เสียงดีมาก เงียบๆ ไป ไปอยู่เพื่อน โอ้โห ก็จะมี อันนี้ ที่เขาเพิ่งมา จัดสรรนะครับ มันมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้บ้าน เอาตัวนี้ออกก่อนตัวนี้เสียงดีมากเลย อื้อหือ มาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เงียบซะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาทำไมครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณออกมาทำไม มันเสียงดังนะ ผมเข้าใจไหม พวกผมนอนไม่ได้เลย ฮะ อืม ไป ออกมา ออกมา อืม ตัวเนี่ยเสียงดังกว่าหมู่เนี่ย เนี่ย เสียงดังกว่าหมู่เลย ไป บ่ไปอย่าคอย ตอนแรกไปหาผลกันบ่ซั้นนอนบ่หลับ หลายคักพี่น้องหลายคัก หลายคัก แต่ว่าที่พื้นที่หม้องนี้เพิ่นหัวแต่มาซื้อครับเพิ่นกำลังบวงสรวงมี ปู่ฤาษีอยู่หม้องนี้นำครับ เนาะ โอ้ โอ้ เสียงต้นน้ำ มีทั้งกบมีทั้งขี้ขี้ทั้งคาก บ่แม่นว่าอยู่บนหัวบ่บ่ โอ้ย นี่ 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 โอ้ รับบ่ไหวครับหลายแรง หลายเกินไปแล้ว นี่ไงตัวนึง ไปอยู่ด้วยกันไป